โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยิงนะครับ ด้วยการชักออกจากซองด้วยเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ ออกทางขวาด้วยมือขวา สามนัด ยิงเสร็จแล้ว reload กระสุนนะครับ ออกทางซ้ายยิงด้วยมือซ้ายสามนัด หลังที่กำบังนะครับ แล้วก็เงื่อนไขคือใช้มือด้านด้านที่ออกนะครับ ยิงเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้สองมือ ห้ามเท้าเกินที่กำบัง ห้ามปืนเลยที่กำบังแบบนี้ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ต้องอยู่ข้างหลัง อย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไปดูเป้าไว้ ขวาสามนัด ซ้ายสามนัดนะครับ อยู่ครบหกนัดไหมลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นัดนะครับครบ มีหลุดวงกลมสองนัดด้วยกันนะครับ นัดนี้กับนัดนี้นะครับ เป็นนัดที่สามกับนัดที่สามกับนัดที่สองถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนแม็กที่สองนี่เข้าเข้าหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค คิดว่าน่าจะจบ challenge เนาะ เข้าใจกติกาไหมเนี่ย โอเคนะครับ หัวยังไม่ได้โดนยิงนะ ยังว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะออกด้านขวาสามนัด ด้วยมือทั้งคู่นะสองมือ แล้วก็ออกด้านซ้ายสามนัดด้วยสองมือเหมือนกันนะครับ แต่สลับ transition เป็นมือซ้ายแทน จะพยายามยิงให้โดนหัวอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะยิงที่หัวนะครับ ที่หัวของเป้า ขวา สามนัด ซ้าย สามนัด อาวุธเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูกัน ขวาสามซ้ายสามนะครับ ยิงสองมือ ออกทางขวาออกทางซ้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนัดครบนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ Challenge คุณ Bunggare Gerdmusik อะไรสักอย่างนะนั่นแหละ โอเคนะครับ ก็จบ exercise วันนี้แล้ว ตรงนี้นะครับ ผมยิงหลังที่กำบังประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ เจ็ด ไม่น่าจะเกิน สิบ เมตร ออกทางขวาด้วยมือขวา สาม นัด ออกทางซ้ายด้วยมือซ้าย สาม นัดนะครับ ก็คือขวาแล้วก็ reload แล้วก็ซ้ายนะครับ ส่วนอันนี้คือยิง สอง มือหลังที่กำบังเหมือนกัน แต่ว่าจับ สอง มือนะครับ ออกทางขวา สาม นัด แล้วก็ reload แล้วก็ซ้าย สาม นัดนะครับ หก นัดทั้งหมด หก นัดทั้งหมด ก็ตามนี้ เจ็ด เมตรเองไม่ไกลนะครับ ลองไปเล่นกันได้ก็ได้นะครับ Challenge ก็ ของคุณคนนั้นแหละ ที่เขาชอบมาท้าผมยิงในช่อง ยิงไรเฟิลสิบห้า เมตรบ้าหรือเปล่า โอเคนะครับ จบแค่นี้ไม่มีละนะครับ กลับบ้านร้อนอาบน้ำครับ บ๊ายบาย HEBI RAIDEN out ครับ โอเคครับ ก็หลังจากยิงจบไปล้างหน้าล้างมือมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สนามมีผมคนเดียว หน้ากากไม่ได้ใส่เพราะว่าเพิ่งล้างหน้ามามันเปียกนะครับ สำหรับใครที่มาท้าทายหรือว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ มาสร้างความแตกแยกหรือว่าสร้าง เรื่องที่ไม่น่าจะ ไม่น่าเข้าท่าอะไรแบบนี้นะครับ ผมอยากบอกเลยว่าจริงๆคือ คนมีปืนอ่ะก็ซ่าทุกคนแหละ แต่ว่าเขาจะแสดงความซ่าออกมา กับ คนอื่นยังไงลักษณะไหนนะครับ ผมอยากให้ เคารพกันมากกว่านะ คือไม่ได้มีใครเก่งกว่าใครหรอก ผมก็ไม่ได้ว่ายิงปืนดีอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าการมาท้าทายแบบในเชิงแบบเหมือนอวด หรือว่าเหมือนกับเหยียดกันอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิด challenge ก็สนุกสนุกไม่เป็นไรนะครับ เป็นมิตรภาพ แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับในสังคมยิงปืน ก็ผมขอบอกไว้แล้วกันว่า ถ้ามาท้าเขาให้เขาทำนู่นทำนี่ แล้วเขาทำได้อะ คุณเองก็ต้องทำด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณเป็นคนเริ่มนี่ ผมไม่รู้นะ ให้เวลาหนึ่งปี หนึ่งเดือน หนึ่งปี หรือหลายหลายปี กว่าเขาจะมารับคำท้าแล้วเขามายิง แบบที่เขามาท้าให้ผมทำอ่ะ ผมไม่ใช่ไรเฟิลยิงหรอก ไรเฟิลยิงสิบห้าเมตรมันยิงได้นะ แต่วันนี้ยุงมันเยอะมากนะครับ ก็เลยยิงแค่ปืนสั้น แล้วก็สนามเขาไม่อนุญาตให้ยิงปืนไรเฟิลด้วย ให้ยิงแค่ปืนสั้นเท่านั้น แค่ปืนสั้นก็ยิงให้ได้ก่อนเถอะครับนะครับ แล้วก็จะมามองว่าไม่เก่ง เก่งไม่เก่งอะไรยังไง บางคนนั้นเล่นเกมเยอะ ดูหนังเยอะนะครับ หรือว่าเสพสื่อต่างๆเยอะ ดูรีวิวอะไรเยอะ แต่ไม่เคยไปยิงเลย ไม่เคยแม้กระทั่งมีปืนเป็นของตัวเองซะด้วยซ้ำ บางคนน่ะ ปืนถูกกฎหมายยังไม่มีเลย มีแต่ปืนเถื่อน ไม่เคยไปฝึก ไม่เคยไปเรียน แต่ก็มั่นใจ มั่นหน้า มั่นโหนกมาก ซ่ามาก บางคนมาท้าแบบทำนู่นทำนี่ แบบที่ไม่เข้าท่านะครับ ผมเองก็ทำให้ดูแล้วนะ ถ้าเกิดคิดว่าทำได้ หรือคิดว่า เอ่อ อะไรนะ มั่นใจก็ลองทำดูครับ ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ทำอัพลง YouTube ตัวเอง ช่องตัวเองก็มี ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบรีวิว ไม่ใช่รีวิวสิ จบตอนพิเศษนะครับ มาซ้อมยิงปืนเล่นๆ จากที่ไม่ได้เข้ามานานมากก็ อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า ไปครับ ยุงเยอะ แค่นี้นะครับ HEBI RAIDEN out.